เออ มันวิบัติ มันวิบัติ มันแบบนรกสุดๆ อืม
ไม่เคยคิดว่าชีวิตจะต้องเดินมาถึงจุดนี้ด้วย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่จ้ะ
นับย้อนไปจำได้ไหมอะคะใบเตยช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นเหรอ
พังจริงๆค่ะถูกต้องเลย
เวลานี้เลยเหรอคะ
โคตรแม่น
เออ
โคตรแม่นเลย ก็ปีหกหกก็ช่วงเจอคดี
อ๋อ
เจอคดี สองปีที่แล้วอ่ะ ก็คือใช่เลย
ค่ะ มันออกมาแบบนี้เลยอะเออ
ใช่เลย <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
คือตอนนั้นในในความรู้สึกเราอะ เราคิดว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไป ไปไหวไหม ณ ณ โมเมนต์นั้นน่ะ จำความรู้สึกวันนั้นได้ไหมคะ
คือไหวค่ะ เขาคือความเป็นคนสู้อยู่แล้วอะ รู้สึกว่าก็สู้กับเรื่องคดีความกับทุกอย่างที่ผ่านมาก็
อืม อืม
ตั้งแต่ปีหกหก อืม ถูกต้องเลย
ค่ะ
หกหก หกเจ็ด ปีนี้หกแปดเนาะเออ
อืมใช่
ใช่ ก็นั่นแหละที่สู้มาแบบ แบบสุดสุด
ใบเตยรู้สึกว่า
ที่สุด
เออ เรื่องนี้คือที่สุดในชีวิตเลยไหม
ที่สุดค่ะ ที่สุดแบบ มันไม่มีอะไรจะสุดขนาดนี้แล้วอะ เหมือนที่หมอทาย
อืม ใจตอนนั้นมันเป็นยังไงอะ
เมื่อกี้เลย
คือมองย้อนกลับไปในอดีตวัน วันนี้แข็งแรงโอเคเนาะคุยกันได้เนาะ
คือมันมัน มัน หู มัน มันไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะ หญิงนะวันนั้นมันทุกอย่างมันรวดเร็ว มันแบบ มัน มันแย่ไปหมด ยังไม่นึก ยังไม่คิดเลยว่า ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาแบบเป็นปีนะ เพราะรู้สึกว่าในแว็บเดียวเนี่ยรู้สึกว่ามันพังไปในพริบตา
อืม ค่ะ
เออ มันวิบัติ มันวิบัติ มันแบบนรกสุดๆ อืม
ไม่เคยคิดว่าชีวิตจะต้องเดินมาถึงจุดนี้ด้วย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่จ้ะ อืม
แต่ว่าก็ผ่านมันมาด้วยความเป็นนักสู้ของเรานะ
ถูกต้อง ด้วยความเป็นนักสู้ แล้วก็แบบ มัน มันต้องสู้จริงๆอ่ะ <laughs> ใครเห็นชีวิตใบเตยมันก็ต้องสู้จริงๆอ่ะอืม
ค่ะ อืม ภายใต้รอยยิ้มวันเนี้ย แต่วันนั้นก็คือแบบ โอ้โฮ
โอ้โห มันแบบใจเรามันต้องแบบสตรองที่สุด แล้วก็ ก็ไม่รู้ว่าถ้า ถ้าเป็นคนอื่นจะ จะแบบผ่านมาได้แบบเราหรือเปล่า
อืม
อืม เอาจริง แต่ว่าก็เชื่อว่า
ค่ะ
เชื่อว่าพอเป็นเกิดเป็นคนน่ะ เมื่อมัน มันมีโอกาสได้สู้ มันยังได้หายใจอยู่
อืม
มันก็ต้องสู้อย่างเดียว
ค่ะ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ต้อง ต้องมีสิ่งเนี้ยเพื่อที่จะผ่านมันมาให้ได้
สติ อย่างเดียว สติ เราต้องมีสติที่สุดเพื่อแบบว่า เพื่อดูแลตัวเองให้ดีในทุกอย่าง เพื่อที่จะได้แบบออกมาสู้กับ
อืม
คดีและออกมาเจอหน้าลูกณวันนั้น
เพราะฉะนั้น
Amarin ทีวี